โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่ะ วันนี้นะครับผมพี่อยู่ในเกม Roblox All Star Tower Defense นะครับวันนี้พี่ไม่ได้มาทำอะไรมากมายและวันนี้พี่ไม่ได้มา stream นะครับผมเนื่องจาก โอ บี เอส พี่มันมีปัญหานะครับผมแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเลยนะครับผมก็คือ ทุกคนนั้นเป็นเหมือนพี่ไหมครับผมเราไม่สามารถไปโลกสองได้นะฮะดูอย่างที่อย่างพี่นะครับผมตอนนี้พี่อยู่โลกหนึ่งนะฮะและตอนนี้เป็นเซิร์ฟวีของพี่นะฮะ ก็ ที่แรกอ่ะพี่ว่าพี่จะไปฟาร์มอีเวนต์เพราะพี่ไม่ได้ stream นะครับผมแต่พอพี่จะไปโลกสองนะครับผมพี่ไปไม่ได้นะมีใครเป็นมั่งไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองเข้าให้ดูครับ เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันบอกว่า teleport อะไรสักอย่างก็คือ teleport มันล้มเหลวนั่นแหละฮะ ทุกคนเป็นเหมือนพี่ไหมครับ เออซึ่งพี่ก็แบบพยายามไปหาแบบว่าเออมันเป็นอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ลองกดโอเคไปอ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมาใหม่ครับ อ้าว เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเด้งขึ้นมาใหม่กดโอเคไปเห็นไหมเด้งมาเรื่อยๆปุ๊บ พอเรากดเรื่อยๆอ่ะสมมติเรากดโอเคเรื่อยๆครับ มันจะกลายเป็นหน้าจอสีแบบนี้เลยเราจะขยับอะไรไม่ได้เดินไม่ได้เลยครับคือค้างไปเลยครับ คือนะครับผมใครที่ไม่รู้สาเหตุซึ่งพี่ก็ลองไปดูใน Discord นะฮะก็ เดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพให้ดูนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Discord นะครับผมเป็น Discord All Star นะฮะก็เป็นน่าจะเป็นอีก Discord หนึ่งนะครับผมก็นี่เลยฮะ มันบอกครับผมวันนี้ตอนบ่ายสองสี่นาทีนะครับผม มันมันบอกว่าเดี๋ยวพี่แปลครับเดี๋ยวเข้า Google แปลให้ดูเลยนะครับ นี่ มันบอกว่า โลกสองพังเพราะ Roblox มันจะแก้ไขโดยอัตโนมัติ เนี่ยเห็นไหมครับมันว่าโลกสองพังครับ เออ พี่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพังเพราะอะไรมันบอกว่าเพราะ Roblox พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาสรุปว่านะครับผม ก็คือทาง Roblox เขากำลังจะแก้ไขไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปโลกสองได้หรือเปล่าแต่ใครที่ไปโลกสองได้ก็ เออใครที่ลองใครที่ไปได้แล้วก็ไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับผมสำหรับพี่ก็คือพี่ไปไม่ได้นะเห็นไหมเออพี่ไปไม่ได้ก็โอเคก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากอืมก็แค่นี้เลยครับก็ฝากกดไลค์ใครหลงเข้ามาดูฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็ ลง คลิปนี้ก็ลงสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าไม่ไม่ได้ stream แล้วก็ไม่มีคลิปลง โอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย